ดาวอังคาร มา ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 จากดวงอาทิตย์ และเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ดาวเคราะห์สีแดง เนื่องจากพื้นผิวมีสีแดงอมส้มอันเป็นผลมาจากเหล็กออกไซด์หรือสนิมเหล็กลักษณะทางกายภาพ พื้นผิวของดาวอังคารมีภูมิประเทศที่หลากหลาย มีทั้งหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่เทือกเขาและภูเขาไฟที่ดับแล้วโอลิมปัสมอนส์ โอลิมปัสมง เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีความสูงประมาณ 25 กิโลเมตร หรือสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 3 เท่าวาลเลสมาริเนริส บายมาริเนริส เป็นระบบหุบเหวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีความยาวกว่า 4,000 กิโลเมตร และมีความลึกถึง 7 กิโลเมตร น้ำแข็งที่ขั้ว ดาวอังคารมีขั้วน้ำแข็งสองแห่ง ซึ่งประกอบด้วยน้ำแข็งคาร์บอนไดออกไซด์ dry ice เป็นส่วนใหญ่ และมีน้ำแข็งในสถานะของแข็งปะปนอยู่ด้วย นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่าเคยมีน้ำในสถานะของเหลวไหลอยู่บนพื้นผิวในอดีต ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิต ดวงจันทร์ ดาวอังคารมีดวงจันทร์ขนาดเล็กและรูปร่างไม่แน่นอนสองดวงคือโฟบอส โฟโบส และดีมอส เดอิโมส ซึ่งเชื่อกันว่าอาจเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารดึงดูดเข้ามา EP หน้าบรรยากาศและสภาพอากาศ